ราหูหรือพระราหู คือเทพเจ้าแห่งการเปลี่ยนแปลงและภัยพิบัติ เพราะฉะนั้นเมื่อดาวราหูโคจรเข้าทับลัคนาของใครก็ตาม รับรองได้ว่าชีวิตของเขาจะต้องพบกับการเปลี่ยนแปลง รวมถึงความวุ่นวายอุปสรรคเข้ามาเกี่ยวข้องเสมอ ตามตำนานเทวดานพเคราะห์ คัมภีร์เฉลิมไตรภพพระราหู เป็นเทวดาลำดับที่แปด เกิดจากการที่พระอิศวรทรงนำหัวผีขโมดสิบสองหัว มาป่นลงเข้าด้วยกันแล้วประพรมด้วยน้ำอมฤต จึงบังเกิดเป็นพระราหูขึ้นมา ยักษ์หรืออสูรที่มีกายเพียงครึ่งท่อน มักปรากฏในลักษณะที่กำลังกลืนกินพระอาทิตย์หรือพระจันทร์ หรือทำท่าทางที่คอยดักจับพระอาทิตย์หรือพระจันทร์ ซึ่งมาจากตำนานสุริยคราสและจันทรคราส ความหมายในลักษณะดังกล่าวนี้สามารถมาจากคติความเชื่อเกี่ยวกับตำนานพระราหูที่ว่า ยักษ์ชื่อว่าพระราหู ผู้เป็นโอรสของนางสิงหิกา ในขณะประกอบพิธีกรรมกวนน้ำอมฤตของเทวดาและอสูร พระราหูได้ขโมยดื่มน้ำอมฤต พระอาทิตย์กับพระจันทร์ ซึ่งนั่งอยู่ด้วยกัน ได้ฟ้องแก่พระนารายณ์ว่า มีอสูรตนหนึ่งได้ดื่มน้ำอมฤต แล้วพระนารายณ์จึงตัดเศียรอสูรคือพระราหูเพื่อลงโทษ แต่เพราะพระราหูได้ดื่มน้ำอมฤตไป ดังนั้นจึงไม่ตาย แต่กายขาดเหลือเพียงครึ่งท่อน ด้วยความแค้นพระราหูจึงคอยพยายามกลืนกินพระอาทิตย์และพระจันทร์ เลยเป็นที่มาของราหูอมจันทร์ อีกทั้งบทความวิจัยจากวารสารมนุษยศาสตร์วิชาการปีที่ ยี่สิบหก ฉบับที่สอง ได้อธิบายเชิงศึกษาการสร้างสรรค์ความหมายใหม่ของสัญลักษณ์พระราหูในสังคมไทย ผ่านงานประติมากรรมพระราหู มีผลการวิจัยพบว่าในอดีตพระราหูเป็นสัญลักษณ์ของความชั่วร้าย หรืออัปมงคลเห็นได้จากพิธีกรรมขับไล่พระราหู ทั้งเวลาเกิดคราสตลอดจนพิธีกรรมสะเดาะเคราะห์ส่งพระราหู เมื่อดาวราหูแทรกหรือเสวยอายุตามคติโหราศาสตร์ ทว่าในปัจจุบัน สัญลักษณ์พระราหูได้รับการสร้างสรรค์ความหมายใหม่ให้เป็นมงคลได้แก่ พระราหูเป็นสัญลักษณ์ของความอุดมสมบูรณ์ พระราหูเป็นลักษณะของโชคลาภ และพระราหูเป็นสัญลักษณ์ของการเปลี่ยนผ่านชีวิตไปสู่ความสมบูรณ์พูนสุขทั้งนี้เป็นผลมาจากการแสวงหาที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของคนในสังคม ที่ต้องการแก้วิกฤตในชีวิตอย่างรวดเร็ว โดยมีความคิดเบื้องหลังว่าเป็นพระราหูเป็นสาเหตุของความทุกข์ในชีวิต การหันมาบูชาพระราหูก็เป็นเสมือนการอ้อนวอนให้พระราหูพอใจ เพื่อที่จะงดการประทานโทษทุกข์และภัยให้กับมนุษย์ และกลับบันดาลสุขสมหวังให้ ด้วยเหตุผลดังกล่าวจึงเป็นปัจจัยส่งผลให้เกิดการสร้างประติมากรรมของพระราหูขนาดใหญ่ หลากหลายรูปแบบเพื่อตอบสนองความต้องการของผู้ที่ต้องการจะบูชาพระราหู ในขณะเดียวกันผู้สร้างพระราหูก็ให้ความหมายใหม่กับพระราหูจากสัญลักษณ์ในทางโชคร้ายให้เป็นผู้ประทานความสุขความสมบูรณ์ให้แก่ชีวิต วิธีไหว้พระราหูนั้น ดาวราหูนั้นจะมีเลขแปดเป็นสัญลักษณ์ และมีกำลังเท่ากับ สิบสอง ของไหว้ที่ใช้ก็จะจัดเป็น แปด หรือ สิบสอง อย่างก็ได้ แต่จะต้องมีครบทั้งของคาว เช่นไก่ดำ หรือซุปไก่ ของหวานหรือผลไม้ เช่นขนมเปียกปูน องุ่นดำ และเครื่องดื่ม เช่นกาแฟดำ น้ำอัดลมสีดำ เป็นต้น แม้ว่าตามตำรับสะเดาะเคราะห์แบบโบราณจะต้องจัดของบูชา สิบสอง อย่าง เพราะจำนวน แปด อย่างนั้นจะเป็นกำลังของดาวอังคาร แต่ในปัจจุบันเพื่อความสะดวกในการเตรียม หลายๆที่จะนิยมจัดของแค่ แปด อย่าง เพราะจัดหาง่ายและไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายมาก คนที่ไหว้พระราหูได้ดีนั้นคือคนที่เกิดวันพุธกลางคืน วันเสาร์ วันอังคาร เพราะเป็นวันของตัวเอง เป็นคู่มิตรและคู่ธาตุกัน ส่วนคนที่เกิดวันอื่นก็ลองพิจารณาในเรื่องวันคู่ศัตรู และตำนานชาติเวร ตำนานกวนน้ำอมฤต ดูแล้วกันนะคะว่าต้องการไหว้ราหูก็ควรไปไหว้ที่วัด หรือทำบุญอุทิศให้พระราหูก็จะดีกว่าค่ะ หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ช่อง Rose Review กันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ